สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเปิ้ลก็จะมาบอกเล่าประสบการณ์นะคะที่ได้ใช้ครีมตัวหนึ่งมาเป็นระยะเวลา เจ็ด วันแล้วนะคะอ่าก็คือตัวนี้นะคะ Rose Gold Secret Forest Cream นะคะ เป็นครีมเนื้อน้ำระเบิดนะคะ ก็คือเนื้อของเขาจะแตกตัวเป็นน้ำนะคะ เมื่อทาบนสัมผัสที่ใบหน้าของเรานะคะ นี่ค่ะมันจะเป็นเนื้อครีมแบบนี้ ครีมน้ำระเบิดนี่ก็คือนี่ค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวทาที่หลังมือให้ดูนะคะ หลังมือก็จะดำหน่อยนะคะ นี่ค่ะ มันจะแบบพอเราถูไปแล้ว มันจะเป็นน้ำเลย มันแตกตัวเป็นน้ำ มันไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะ มันจะนุ่มชุ่มชื่นแล้วก็เกลี่ยไปซึมไปกับผิวเลยค่ะ แบบนี้เลยนะคะ แล้วผิวมันก็จะแบบอิ่มชุ่มน้ำแบบนี้เลย อ่า แล้วตัวนี้นะคะ มันซึมลึกเข้าไปถึงชั้นผิวชั้นลึกนะคะ ก็คือชั้นผิว dermis ค่ะ ก็บำรุงจากผิวชั้นลึกจากภายในสู่ภายนอกนะคะ ซึ่งเปิ้ลก็บอกแล้วนะคะว่ามันจะมีสิวขึ้นนี่ค่ะ สังเกตก็คือมันจะมีสิวแบบขาวๆ เป็นสิวแบบผลักออกนะคะ ผลักพวกสารพิษ สารเคมีต่างๆที่เราใช้มาตั้งแต่ โอ้ตั้งแต่สมัยเรียน ตั้งแต่วัยรุ่น ตอนนี้ก็คือ เอ่อ ไม่ใช่วัยรุ่นแล้วนะคะ <laughs> ย่างเข้าเลขสามแล้วนะ ซึ่งก่อนหน้านี้เปิ้ลมีเอ่อสิวเห่อขึ้นหนักมากๆเลยนะคะ อยู่ช่วงหนึ่งร่องรอยมันก็ยังคงเหลืออยู่นะคะ ตัวเนี้ย ตอนเนี้ยเปิ้ลใช้ตัวนี้มันก็รู้สึกได้เลยว่าดีขึ้นมากแล้วค่ะ สิ่งที่เห็นได้ชัดเจนก็คือหน้าเปิ้ลเริ่มกระจ่างใสมากขึ้นนะคะ อาจจะไม่มากสักเท่าไหร่นะ เพราะว่ามันก็แค่เจ็ดวันเท่านั้นเองนะคะ ถ้ามากขึ้นเวอร์ๆหรือว่าผิวดีขึ้นเวอร์ๆเนี่ย แสดงว่ามีสารอันตรายแล้วนะคะ ตอนนี้คือเปิ้ลรู้สึกประทับใจนะคะ กับเจ้าตัวนี้มากๆเลย ก็ขอใช้ต่อไปนะคะ เปิ้ลคิดว่าเนี่ยมันจะช่วยสร้างรากผิวของเราเนี่ยจะเห็นผลได้ดียิ่งๆขึ้น น่าจะสักประมาณ สี่ถึงหก เดือนขึ้นไปนะคะ เพราะว่าตัวนี้มันเป็นนวัตกรรมที่ใช้สารสกัดจากธรรมชาตินะคะ จุดเด่นของเขาก็คือพวกเจ้าแพลงก์ตอนจากน้ำทะเลลึกดอกไม้นานาพันธุ์นะคะ และพิเศษสุดก็คือดอกไม้ที่สาบสูญไปกว่า สามหมื่น ปี ตัวนี้เป็นตัวชูโรงเลยนะคะ วันนี้นะคะมันจะมาบอกถึงความประทับใจที่มีต่อเจ้าตัวนี้นะคะ ตัวแรกเลยในความกระจ่างใสนะคะ มีเพิ่มมากขึ้น ตัวที่สองก็คือความนุ่มชุ่มชื่นของผิวนะคะ มีความนุ่มชุ่มชื่นมากขึ้นนะคะ มันมีความแววมากขึ้น ตัวที่สามนะคะรูขุมขนนะคะ ดูกระชับมากขึ้นค่ะ ตัวที่สี่นะคะ รอยดำ จุดด่างดำต่างๆ เริ่มดีขึ้นค่ะ ตัวที่ห้านะคะ สิวที่มันยังคงขับออก ก็เริ่มลดลงแล้วนะคะ พอขับออกแล้วสิวมันก็จะยุบลงได้เร็วค่ะ แล้ววันนี้นะคะ เปิ้ลไม่ได้มาแค่จะมารีวิวครีมในการทาแค่เจ็ดวันนะคะ ตอนนี้เปิ้ลมาให้รางวัลผิวตัวเองนะคะ กับความประทับใจของแบรนด์นี้นะคะ ก็คือจะเพิ่มขั้นตอนการทาเข้าไปอีกนะคะ ก็คือเจ้าตัวนี้เลย เป็นเซรั่มจากฝรั่งเศสนะคะ ชื่อ Le Oxy Whitening Serum นะคะ วันนี้เราจะมาแกะมันแล้วก็ใช้มันเลยนะคะ และยังไม่หมดนะคะ เปิ้ลก็จะมีอาหารผิวตัวพิเศษของแบรนด์นี้นะคะ นั่นก็คือ Rose Gold Sakana Collagen เอ็กซ์ สิบ นะคะ เป็นคอลลาเจนแบบ softgel ใช้กินทุกวัน เริ่มแกะตัวเซรั่มก่อนนะคะ รูปแบบกล่องนะคะ เป็นสี rose gold อย่างสวยเลยค่ะ ก็มีเอ่อฉลากไทยนะคะ ลืมบอกไปว่าเจ้าตัวเนี้ย Make in France นะคะ ฝรั่งเศสค่ะ แต่ละตัวของเขาเนี่ยจะนำเข้า คือผลิตคิดค้นวิจัยที่ฝรั่งเศส แล้วก็นำเข้ามาจำหน่ายที่ไทยนะคะ แกะด้านในก็จะเจอรูปของ ซี อี โอ นะคะ กล่องแพ็กเกจเขาก็ออกแบบมาแบบดีเลยนะคะ ข้างในก็คือการกระแทกมาในระดับหนึ่งนะคะ ว้าว มันสวยมากค่ะ คือสีมันแบบโห แบบผู้ดี counter brand มากค่ะ เป็นสีชมพูอ่อนๆนะคะ น่าใช้มากเลยค่ะ จะมาใช้พร้อมกันนะคะ ก็มันเป็นแบบแบบบีบบีบนะคะ แล้วก็เอามาหยดที่หน้า เปิ้ลจะหยดที่หน้าเลยนะคะ เพราะว่าเปิ้ลเสียดาย ถ้ามันต้องผ่านมือหรือว่า <laughs> อะไรก่อน อืม มันหยดแบบนี้เลยนะคะ ตอนนี้ เนื้อเซรั่มเขาแบบมันหอมละมุนนะคะ แล้วก็เนื้อเซรั่มมันบางเบามากนะคะ มันไม่มีความเหนอะหนะเลยค่ะ มันเหมือนซึมเป็นน้ำเข้าไปเลยค่ะ ตัวนี้นะคะมันจะช่วยจุดด่างดำต่างๆ รอยดำต่างๆ ให้ดียิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็จะช่วยผลักสารบำรุงต่างๆ จากครีมจากเซรั่มเข้าไปถึงชั้นผิวได้ดียิ่งขึ้นนะคะ และจุดเด่นของเขาก็คือช่วยดูแลผิวเรานะคะ ป้องกันผิวเราจากรังสีต่างๆ เช่นพวกหน้าจอทีวี มือถือ คอมพิวเตอร์ และอื่นๆนะคะ รังสีพวกนี้จะทำร้ายผิวเราอย่างมากเลยนะคะ โอ้ คือทาเข้าไปแล้วมันฉ่ำวาวเลยนะคะ แต่ไม่มันนะคะ อืม ครั้งแรกเปิ้ลประทับใจนะคะ ในความซึมไวมากนะคะ แล้วก็เมื่อกี้เปิ้ลทาเยอะมากนะคะ ก็ซึมแป๊บเดียวซึมเข้าไปถึงด้านในเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ทิ้งความแวววาวของผิวให้เราด้วยนะคะ ประทับใจมากเลยอ่ะ มันวาวมาก ตัวต่อไปนะคะ ตัวนี้ที่เราทากันมาเจ็ดวันแล้วนะคะ ตอนกลางคืนเปิ้ลจะทาเยอะหน่อยค่ะ คือเปิ้ลเหมือนจะมาร์กผิวเข้าไปเลย เพราะว่าหน้าเปิ้ลคือสึกหนักจริงๆนะคะ เปิ้ลก็เลยอยากจะทาเยอะๆเข้าไปเลยค่ะ อืม เซรั่มเมื่อกี้เพิ่งลืมทาคอ ปกติเราก็ทาคอด้วยนะ ก็ได้นะคะ นี่ค่ะ ทาไปเนื้อครีมก็แตกตัวเป็นน้ำเหมือนเดิมนะคะ กลางวันแนะนำเจ้าตัวนี้ทาไม่ต้องเยอะก็ได้ค่ะ ทาบางๆนะคะ ตัวครีม แต่เซรั่มเนี่ยไม่กำหนดค่ะ แล้วแต่ชอบเลย เพราะว่าเซรั่มซึมไวมาก ฉ่ำมากเลยค่ะ ทาสองตัวก่อนนอน ตื่นเช้ามาน่าจะไบรท์ขึ้นนะคะ ตัวสุดท้ายของเปิ้ลซาคานะคอลลาเจนนะคะ แกะกล่องเลยค่ะ ผลิตจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ เป็นโรงงานผลิตยาอันดับต้นๆของญี่ปุ่นเลยนะคะ ซึ่งโรงงานนี้ผลิตยามากว่า แปดสิบ ปีแล้วนะคะ เป็นซีลแบบนี้นะคะ กล่องเขาดูหรูและไฮโซมากเลยค่ะ ด้านบนนะคะ นี่แล้วก็เลื่อนสไลด์ออกมานะคะ แพ็กเกจสุดเวอร์วังมากค่ะ แค่โรงงานก็ระดับสากลแล้วค่ะ ถ้าเราเลือกจะกินคอลลาเจนสักตัวหนึ่งเนี่ย เปิ้ลคิดว่าตัวเนี้ยโอเคมากเลยนะคะ เพราะว่า โรงงานเขาก็เชื่อถือได้แล้วก็อยู่ในระดับสากล ผลิตยายาที่ใช้ กินเอ่ออันดับต้นๆของในญี่ปุ่นแล้วก็ต่างประเทศด้วยนะคะ เปิดออกมานะคะก็จะเจอกับ อ๋อ เป็นแม่ชมนะคะ เป็นพรีเซนเตอร์ของแบรนด์ โรสโก คือเจ้าตัวซาคานะคอลลาเจนนะคะ ด้านในมีเหมือนเดิมค่ะ มีที่กันกระแทกให้ในระดับหนึ่งแล้วนะคะ เป็นขวดแก้วนะคะ แล้วก็จะมีเจ้าปลาน้อยอยู่ด้านในนะคะ ข้างในเอ่อก็จะมีซีลแบบนี้อีกรอบหนึ่งนะคะ เขาแกะออกเลย ด้านในแบบนี้นะคะ กะว่าจะกินสักสองเม็ดก่อนนะคะ เดือนแรก เพราะว่า เปิ้ลเองไม่เคยกินคอลลาเจนแบบนี้เลยนะคะ เพราะ ไม่มั่นใจในแบรนด์ ไม่มั่นใจในเอ่อความเป็นแบบต้องกินเข้าไปอ่ะ ก็กลัวนู่นกลัวนี่ คิดเยอะอะค่ะ แต่พอมาเจอแบรนด์เนี้ยคือ ก็ศึกษามาระดับหนึ่งแล้วว่ามันปลอดภัยจริงๆ ถึงกินนะคะ ก็จัดไปสองเม็ดเลยนะคะ วันแรก เดี๋ยวจะมาบอกเล่าประสบการณ์เหมือนเดิมนะคะ เรียบร้อยนะคะ วันนี้ก็สามารถนอนได้แต่ขอพูดอีกนิดนึงนะคะสำหรับเจ้าตัวคอลลาเจนตัวนี้นะคะ ซึ่งแพ็กเกจเขาทำมาจากแก้วนะคะ เพื่อปกป้องแล้วก็ควบคุมอุณหภูมิของ softgel ด้านในนะคะ สารสกัด ชูโรง สิบเอ็ด ชนิดนะคะ กินแล้วจะช่วยอะไรได้บ้าง คอลลาเจนอ่ะไม่ได้ช่วยทำให้ขาวเวอร์วังนะคะ เหมือนพวกกูต้าหรือว่าวิตามินซี แต่ตัวเนี้ยสามารถทานได้ดีร่วมกับวิตามินซีนะคะ แต่ทำไมซาคานะเราถึงไม่ใส่วิตามินซีเข้าไป ซาคานะเราเลือกใส่สารสกัดที่แพงแล้วก็ดี เพราะว่าวิตามินซีเนี่ยเราสามารถหาซื้อได้ทั่วไปได้เลยค่ะ ราคาไม่แพง กินคอลลาเจนตัวนี้แล้วจะช่วยทำให้ผิวนุ่มชุ่มชื่น เขาเคลมมาว่าภายใน สามถึงสี่ วันนะคะ จะรู้สึกได้เลยว่าผิวเราเนี่ย ลื่นขึ้น เพราะไลซ์เซรามายนะคะ เป็นสารสกัดที่ทำให้ผิวนุ่มลื่นนะคะ ได้เร็วเพราะอะไร เพราะเราใส่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แต่แบรนด์ทั่วไปในประเทศไทยนะคะ ณ ตอนนี้ ใส่มากที่สุดคือ สามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองค่ะ แต่เรา เอ็กซ์ สิบ ค่ะ ใส่ สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ผิวเราก็เลยจะเห็นผลลื่นขึ้นได้เร็วนะคะ สามถึงสี่ วันค่ะ จะรู้สึกได้นะคะ แล้วมันจะช่วยความชุ่มชื่น ความชะลอวัยได้ด้วยนะคะ เพราะเขามีสารสกัดครีมไว้ในนี้นะคะ แล้วก็ช่วยเรื่องเอ่อริ้วรอย รอยดำต่างๆนะคะ ช่วยลดสิวได้ด้วยนะคะ ฝ้ากระจุดด่างดำ ช่วยได้ค่ะ ตัวนี้ก็เสริมเข้าไปค่ะ ทาครีมมันก็ซึมไปบนใบหน้าใช่ไหมคะ แต่ตัวนี้ก็คือจากผิวด้านในไม่ใช่เฉพาะใบหน้าเรานะคะ รอยดำต่างๆที่เป็นสิวน้ำเหลือง เป็นสิวที่หลังก็ช่วยได้นะคะ ไม่ใช่แค่กินแค่กระปุกสองกระปุกแล้วจะหวังผลเลยนะคะ คือคอลลาเจนเราควรกินยาวๆนะคะ เพราะว่าคนทั่วไปนะคะ ตั้งแต่อายุ ยี่สิบห้า ขึ้นไปนะคะ คอลลาเจนก็จะผลิตได้น้อยลงนะคะ น้อยลงเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ และเรา โดยเปิ้ลเองนะคะ ก็อายุย่างเข้าเลขสามแล้ว คอลลาเจนผลิตน้อยลงมากแน่ๆค่ะ แล้วก็อีกอย่างเปิ้ลเป็นคนกินน้ำน้อยด้วย ก็จะพยายามกินน้ำให้เยอะเพื่อผิวที่ดีนะคะ เพราะเราอายุมากขึ้นแล้วนะคะ อืม แล้วก็เสริมด้วยตัวนี้ค่ะ วันนี้นอนได้แล้วนะคะ เพราะว่าทาทั้งเซรั่มครีมแล้วก็ทานคอลลาเจนเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเปิ้ลจะมาอัปเดตเรื่อยๆนะคะว่า เออ คือกินแล้วทาแล้วเป็นยังไงบ้างนะคะ มีผลดียังไง แล้วก็ข้อเสียไม่ชอบตรงไหนบ้างนะคะ เดี๋ยวเปิ้ลจะมาบอกเล่าประสบการณ์นะคะ วันนี้ พอแค่นี้ก่อน บ๊ายบาย